สวัสดีครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ สวัสดีวันศุกร์ครับ ได้เวลาตำแล้วครับ มื้อนี้ลมดีครับ วันศุกร์ลมมาตามนัดครับ บางคนคาดว่าจะเป็นลมระลอกสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ แต่ว่าทางอำเภอนาตาลนี่ยังนะครับ ผมคิดว่ายังบ่สุดท้าย มันต้องมีมาอีกแน่นอนครับเพิ่งเดือนกุมภาหนึ่ง มันบ่เบิดไวปานนั้นหรอกครับ แต่เก่าคู่ปีเรียนฮอดเดือนมีนานะครับ ทางนี้ แต่ว่าทางอื่นลมฮ้อนแย่แล้วนะครับ พี่น้องหลายๆคนส่งข่าวเข้ามา ทาง ภาคอื่นทางจังหวัดอื่นลมฮ้อนแล้วนะครับ นี่ลมหนาวจุฬาสิงห์เฮาคือเก่าครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิไปเบิ่งอาการยาวๆครับ หลังจากมื้อนั้นนี่ ขึ้นไปแล้วแต่ว่าบ่รู้ว่าเอียงจั่งใดนะครับ มันเป็นอิหยังหรือบ่ สนูคันบักใหญ่คือเก่าครับคันสนูวอนไม้คัน ถ่วงตูดซอยจักนิดนึงนะครับ เพราะว่า คาดว่ามันจะหนักหัว อยู่นะครับ เพราะว่าสนูคันใหญ่แฮง สนูเป็นสนูวาวใหญ่เลยนะครับ เป็นสนูวาวอีกุดสองเมตรหกสิบนะครับเอามาใส่วาวจุฬา ครับแบกขึ้นนะครับถ่วงตูดเอาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันหน้างานมันสิเป็นจั่งใด ครับ จุฬาสิงห์เฮา วิ่งมาแตงครับ เพราะว่า อดมาหลายมื้อแล้วครับ สายจวดทางอำเภอนาตาลนี่บางคนตอกแต่เมื่อคืนนะครับ ที่ได้ยินเสียงสะดุ้งแบบ ส่งมานะครับ คาดว่าจะเป็นของพ่อใหญ่กา นะครับ มีลมเราต้องฟ้าวมาจวดครับ บ่มีลมโอ้ยคันสายจวดนี่เห็นลมเป็นบ่ได้ครับมันหาวครับ มีลมเราก็ต้องฟ้าวคันบ่ฟ้าวเดี๋ยวจะเบิดก่อนนะครับ เบิดแล้วเบิดเลยนะครับรอฤดูกาลหน้ามันก็โดน ฟ้าวตักตวงเวลาครับ ตักตวงความสุข ความสุขมหาศาลนะครับ นะครับลมดีอีหลีนะครับมื้อนี้ ลมดีลมต่อเนื่องลมมาตามนัดอีหลีครับ ครับ มื้ออื่นทางพี่น้องสายจวดเฮาทางไอ้พระใหญ่นะครับทางเขืองใน น่าจะจัดงานมีตติ้งส่งท้ายฤดูกาลมั้งครับ ถ้าเฮาว่างน่าสิได้ไปนำกันแน่นอน ม่วนๆนะครับ ไปพ้อพี่น้องสายจวดเฮาทางอำเภอ เขืองในนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี ได้ไปก็คงได้พ้อกันแน่นอนครับ คันบ่มีหยังผิดพลาดได้ไปแน่นอนนะครับ แต่แต่สิมีเหตุอิหยังบางอย่างนะครับที่ผมบ่ได้ไป ครับผมหลังจากพิจารณาเบิ่งแล้วโตเดียวบ่น่าถึงครับ ต้องจัดสองครับ เพราะว่าลมดีนะครับ เสียดายลมครับ เอามันหนำใจไปเลย ตัวนี้งานไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่คลาสสิกครับ ตัวนี้การล้านล้านเป็นนะครับ พิสูจน์ความเหนียวนะครับ ล้านก็บ่แม่นว่าสิบ่หักนะครับไม้อิหยังก็หักเบิดนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ มันบ่แม่นว่าเป็นไม้ลานแล้วมันสิบ่หักเด้ เดี๋ยวสิว่ามันคุยนะคุยนะว่ามันบ่หักอิหยังมันก็หักนะครับ ขนาดไฟเบอร์กลาสก็ยังเคยเห็นแบบ พี่น้องสายจวดเฮาถ่ายลงอยู่นะครับ มันก็หักคือกันนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เพียงแต่ว่าไม้ลานมัน มันจะงามนะครับ มันงามกว่ากัน มันบ่มีข้อมันก็ปรับแต่งง่ายครับ ผมรู้สึกว่าพอเฮ็ด เฮ็ดไม้ลานไปแล้วกลับรู้สึกว่าบ่อยากมาเฮ็ดไม้ไผ่เลยบ่รู้ว่าเป็นอิหยังครับ ผู้ใดเป็นคือผมบ่ครับ มันมันแบบมันติดนะมันติดไม้ลานนะครับแต่ว่าก็บ่แม่นว่าได้ไม้ลืมเก่าเดะ ไม้ไผ่กระสอบปูนนี่เราก็ยังเฮ็ดอยู่นะครับ เอ้าสายคลาสสิกก็เฮ็ดมีอยู่แล้วครับ ตัวนี้ไตรลงทรงเชงครับ ทรงเชงนี่มันเตี้ยนะครับเตี้ยๆสั้นๆครับตัวนี้ปีกร้อยเก้าสิบ เก้าสิบสองมั้งคันผมจำบ่ผิดครับ ตัวนี้ปีกสองเมตรครับ มื้อนี้ก็ลมดีลมแรงเติบนะครับ เบิ่งมันสิดันได้บ่ครับ สิเป็นจั่งใดออกอาการแนวใดไปว่ากันเห็นๆเลยครับ ดันได้บ่ได้ก็ฮู้กันเลยครับ บ่ต้องย้านเสียชื่อนะครับ บางคนแบบว่าเอ้ยว่าวมันบ่ขึ้นบ่กล้าให้ถ่ายจั่งซี้นะครับ ผมบ่สนนะครับผมดันอย่างเดียวครับ ว่าวมันก็ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็มีโตขึ้นดีโตขึ้นบ่ดีแต่ว่าก็ขึ้นครับ ปรับแต่งเอา อ้าวเกินมายาวครับเดี๋ยวสิเบื่อกัน ว่าจะแม่นมึงเว้ายาวจะแม่นนั่นไปปล่อยมึงลีลาคักบางคนว่า มันเป็นสไตล์ของ PK นะครับเราต้องลีลาได้จักหน่อย สไตล์เราเป็นจั่งซั้นนะครับ ไปกันเลยเรา เตรียมโตเตรียมโต จัดสองเลยครับ ขาบ่ได้ยั่งครับ สายจวด ขากับมือบ่ดีจักคนผู้ใดแล่นว่าว ขามีแต่ต่อเฟืองทางครับ ไป แม่เจ้า เอาไหมครับเอาไหม ตกหัวจำขี้ดินพี่เหรอครับ แต่ว่าบ่หักแหมเบิ่งครับ เบิ่งตกจำขี้ดินฮอดพี่เหรอครับ คันตกใส่หัวคนนี่บ่ยั่งครับ ว่าบ่หักอ้อมันก็แน่นอนอีหลี เอาไหมเอาไหมครับแก้มือ บาดนี้ผมเอา เอาดินน้ำมันออกครับ บางหันท่วงดินน้ำมัน ส่งจะเบานะครับ เอาอีกรอบเอาอีกรอบ อีกรอบครับ รอบนี้ไปแล้วครับ เมื่อกี้นี่ส่งใส่ทรายออกจากมุนนี่เป็นเพราะดินน้ำมันนะครับ แต่ว่าปีกแข็งเนี่ยมันจะทรายนะครับ ปีกยังมาท่านไม่ยังมาท่านลั่นอยู่ครับ รอบนี้นะจะได้จวดครับ ขึ้นสั้นนี่ย่านหัวสักเด้ ไปผูกไว้ใกล้กันบ่ได้เด้ครับว่าวผมนี่มันดื้อขนาดครับ คันผูกใกล้กันคือจังอาจารย์เซียนว่าวทีมงานอื่นๆท่านอื่นนี่โอ้ย ของกันมานุ่งมาเนืดครับ แต่ผมผูกห่างกันเป็นกิโลมันยังเซ่มาต่ำกันอยู่ครับเสือก สายขนาดครับ มือนี้ใส่เสือกยังมาทันยาวนะครับ มาแรงจังสีดันสอดแจกสอดบ่สอดอีกเรื่องนึงครับ สายขนาดครับนี่ หัวนี่นักนะครับนี่ หัวนักยังสายครับ ก็เพราะว่าปีกมันแข็งนะครับ เดี๋ยวสิไปปล่อยส่งเข่งครับ ส่งดื้อขนาดได้เพื่อนนี่ โอ้ตกหัวซาวาหันนี่ หัวจำขี้ดินครับ ลงไปนี่โอ้ยเกือบนิ้วมือหนึ่งนะครับ บ่หักครับ ครับโอ้มันเท่ขนาดนี้ครับ จุฬาขาสีปังงางครับสิ่งขนาดเลย คือเครื่องบินรบขนาดครับ จะไปปล่อยส่งเช็คเขาครับบัดที่นี่จัดสองเลยครับมื้อนี้ จัดเต็มสูบครับเพื่อเพื่อจะจัดสามผมว่าจัก อ่ะส่งเช็คเข้ามา นั่นเซิร์นเป็นเซิร์นขนาดครับ ยังเท่เลย ไปแล้วครับ โอ้สนุกตัว ตัวสิ่งห้องยังเติดเลยครับ ตัวนี้ทรงเช่งครับ จัดสองเลยครับมือนี้ ปรับเข้าใส่ลมครับ มาครับพุ่นตัว ตัวนั้นเซิร์นเป็นเซิร์นเลยครับเบิ้งปีกนะครับ ปีกมันแถบบกโกบนะครับ หัวนักเลยครับนี่ยังเซิร์นป่านนี้ครับมอปีกมันแข็ง อย่าไปใส่กันได้เอา ใช่ล่ะ ปั๊มกันคานนี่โต๊ะใส่หลังคาเฮือนไฟดูนี่ห่วยเว้นกำเลยได้ดิ โอ้ทรงเชงเนี่ยสนูบหลัดมาได้ครับ เข้าสูงพวด ผูกเข้าเนี่ยก็เกี่ยวกันนะครับกับการขับสนูหรือบ่ขับสนูครับ ถ้าเข้าลอยๆสนูมันจะบ่ค่อยขับนะครับ เป็นได้แต่ลมแบบสีแห้งแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับ ว่าปีกแข็งเนี่ยแห้งขับสนูดีนะครับมันต่างกันอยู่เด้ มันดังอยู่เพียงแต่ว่ามันสู่ตัวใหญ่บ่ได้ครับ ตูดซิงตัวนั้นแบบมันปีกแข็งมันเลยขับสนูดีนะครับสนูนี่บ่มีผ่อนเลย นะครับ โอ้มันยางจวดเลย ดื้อขนาดนี้ครับนี่ มาอย่าไปไกลได้มาตกหัวสักสอดเลยดิ เบิ่งมุมนี่เนี่ยก็งามเลยครับเบิ่งว่ามุมข้างหลังครับ โอ้ยสนูตัวนี้กบเลยครับสนูใหญ่นะครับใบสิบแปดมิลครับ สนูขั้นสองเมตร สองเมตรสิบนะครับ จุฬาส่งเชงเฮากลายเป็นแบบ อ๋ออ๋อคือไปส่งนั่นนะสู้
ขาด ขาด
โอ้ย เข้ามันลอยครับปรับเข้าไหม
ปรับแล้วบ่คะ ฮะ เอา
ครับผม มื้อนี้ผูกใส่กอไฟครับ ไกลๆเฮือนเนาะ จัดสองเลยครับคุณครับตัวหนึ่ง ครับ จัดสองเลยนะครับมื้อนี้ ลมมันงามนะครับ ลมดีก็เลยจัดสองเลยครับ เสียงสนูนี่ เติร์ดใส่กันขนาดครับ พูนตัวหนึ่งครับ แต่ว่าผมใส่เสียบบัวยาวทั้งสองตัวเลยครับ เดี๋ยวมันสิเซ่ไปหากันมันสิของกันขาดนะครับ ตัวจุฬา ส่งเช่งหันแบบ นุ่มๆนะครับเสียงสนูครับ เป็นสนูหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่สายเติร์ดครับ สนูใหญ่แต่ว่าเติร์ดครับ ใบสิบแปดมิล จังหวะลมผ่อนนี่ย่านอย่างเดียวย่านมันหัวซักนะครับ ขึ้นสั้นขนาดนะครับ บัดไปแข่งหันบ่ชนะบ่สู้เขาบ่ได้บัดจังซี่มาขึ้นสั้นคักแท้ พอไปแข่งแล้วตื่นสนามก็ อุ้ยจูบแห้งขนาดนะครับ บีแทบบ่โกบเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้คงสิจบเพียงเท่านี้แล้วครับโอกาสหน้ามาพบปะกันใหม่ สวัสดีครับ